คนอย่างกูอ่ะไม่มีทางหัก
บีอยากสนุกใช่ไหม เขาพร้อมจะสนุกด้วยทั้งคืนอยู่แล้ว
พั่วหรืออะไรก็เรื่องของเธอนะ
แฟนหวงมาก ดาราสาวเล่นเลิฟซีนจริงครั้งแรก แฟนถึงกับบอกแบบนี้ แม้จะรักต่างวัย อายุห่างกันกว่า 14 ปีแล้ว แต่ความรักของนักแสดงสาว ปันปันสุทัตตา กับหวานใจนักธุรกิจไบร์ทอนันต์ก็คบหาดูใจกันมานานมากกว่า 6 ปี ส่วนข่าวดีเรื่องวิวาห์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ต้องลุ้นกัน ล่าสุดสาวปันปันได้อัปเดตผลงานการแสดงใหม่ในซีรีส์เรื่อง One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิต ซึ่งเรื่องนี้ปันปันเผยว่าเล่นเลิฟซีนแบบ No Stand In ครั้งแรก ด้านแฟนหนุ่มคงไม่ดู จริงๆ ถ่ายเสร็จก็ส่งไปให้เขาดู เขาก็บอกว่า ว้าว เขาก็พิมพ์มาว่า ว้าว ก็จบ ถามว่าเขาหวงไม่อยากให้เล่นเลิฟซีนไหม ก็เคยคุยกัน เขาบอกว่าถ้ามีเลิฟซีนไม่เล่นได้ไหม หนูเลยบอกว่าถ้าหนูไม่เล่นแล้วหนูจะทำอะไรกิน ถามว่าเข้าใจไหม ก็คงเข้าใจ คงปิดหูปิดตาเอา ก็เคยถามว่าไม่ให้เล่นละครแล้วให้ทำอะไร ให้ตังค์ไหม ก็ไม่ให้ ก็ต้องทำปะ คือต้องทำงาน ไม่ทำแล้วเอาอะไรกิน ปันปันเล่นเลิฟซีนจริงครั้งแรก ดูเองยังเขิน แฟนถึงกับปิดหูปิดตา งานนี้ไม่รู้ว่าเมื่อละครออนแอร์แฟนสาวปันปันจะกล้าดูหรือเปล่า ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ